เฮ้ยว่าเบรกบ่มานี่เป็นไดเฮ็ดแล้วไป
ใส่เบิ่งนะครับ วาล์ว
แต่บ่ทันได้ทดสอบแม่นบ่
วาล์วตูดไดชาร์จยัง
โอ้ อ้อยมันแห้งคารถแล้ววะ มื้อนี้มื้อที่เท่าไหร่ก็
มื้อที่สาม
มื้อที่สามแล้วครับคันนี้
วันนี้วันที่ 3 ครับ มันสิได้ไปบ่มื้อนี้
รถบริษัทครับ บ่มีงวดหยังดอก
รถบริษัทบ่มีงวด
ฟังไว้เด้อ เถ้าแก่เฒ่า เสี่ยเฒ่าน้องแมว ฟังไว้
รถบริษัทบ่มีงวด
แม่น เน้นจอดบ่เน้นแล่น
<laughs> 3 วันแล้วครับพี่น้องครับ 3 วันแล้ว บนรถคันนี้ยังไม่ถึงโรงงาน ใส่ไว้แล้วมาจอดโชว์เนาะ
แม่น
เน้นจอดไม่เน้นวิ่ง จอดไว้หยัง จอดไว้เฮ็ดคอนเทนต์ซื่อๆ วะ แม่นบ่ ท้องอ่างร้าวนะครับ นี่ ตรงนี้เชื่อมเรียบร้อยนะครับ เชื่อมทองเหลือง
แล้วตำตอ คนขับไม่ได้ตำอะไรเลย
โอ้ย ขับบ่มื่นตาบ่ <laughs> ขับบ่มื่นตาแล้วไปโทษตอโทษหยังเนาะ
อ๋อ
เอ้ย
บ่แม่นช่างนบได๋สิมื่นตาเชื่อม
<laughs> โทรไปแล้วว่า โอ้ย เจ็บตาแฮง เพิ่นว่า
วันหนึ่งก็ไปหาเลย
แวะหานะ
ไปหา
มา
เชื่อม ว่ารับเชื่อมบ่ ว่าบ่เชื่อม
เพิ่นได้เฮ็ดงานบ่
นี่ติมั่ง
บ่
พอหันหลังย่างออกมาเพิ่นว่า เชื่อมก็ได้อยู่ คือหยังเชื่อมบ่ยากอิหยังจังซี่ บ่ฮู้ว่าลาวเว้าหรือคนอื่นเว้า มีมันอยู่สองคน
กับน้องชายเรามั้ง น้องชายเราอยู่นำ
โอ้ ทากาวให้แน่หัวหน้า มาทากาวให้แน่นี่ เบิ่ง
เอาข้าวเหนียวปั้นเอาแล้วก็ลูบๆ เอาก็ได้วะ แค่นี้ก็อยู่แล้วนี่ คันน็อตเขาก็อยู่แล้ว
แม่งละมันเคยโดดหยุ่งแล้ว ไอ้นี่มันเก็บประกบเลย
น้ำหนักมาดีๆ 3 มื้อผ่านไปนี่หายหมด เบรกก็หายอีก
อะไรจะปานนั้น
อะไรจะขนาดนั้น
นี่แหละเขาเรียกว่ารถ
รถแรงในตำนาน เหยียบเบรกลง ลมหายเลยวะติ
บ่มีเลย แข็งอยู่เลย
แข็งเลย อ๋อ เหยียบบ่ลงเลยบ่
แข็ง
ยังดีที่ซ่อมเป็น อาจารย์ว่าแล้วเนาะ
<laughs>
ขับเอง
ขับเอง ซ่อมเอง
เสียงมันดี
บ่แม่นว่าซ่อมแล้วสิได้เด้ ซ่อมแล้วหม่องหนึ่งก็ไปอีกหม่องหนึ่ง ซ่อมแล้วหม่องหนึ่งก็ไปอีกหม่องหนึ่ง
ซ่อมบ่แล้ว
บ่แล้วจักเทื่อ มันจะค่ำแล้วนี่ จะได้ไปไหมนี่
ไป ไป คันฮีโน่ฮัดนัดเสมียนไว้แล้ว
อ๋อ คันฮีโน่นะ
นัดเสมียนโรงพยาบาล
ดูเทคนิคการทากาวครับ มันเป็นหยังต้องอ้อมฮูมัน
มันอันนั้นออกไหม สูตรไผสูตรมัน
อ๋อ
ถ้าใส่ฮูมันก็หลุดออกนี่ที
เอ๊ะ ก็จังนั่นแหละ สงสัยจังถามนี่ เป็นหยังต้องถูไปแล้วต้องอ้อมฮูมัน
ย่านมันตกอ่างแล้วมันสิกวาดขึ้นหน้า อย่ามันไปตันฝักบัว มือสมัครเล่นครับ
ใส่เสร็จแล้วต้องรอให้มันแห้งอีก 2 วันเนาะ
2 วันวิ่งได้
จะไปรับไปกินเลย รับมันไปกินจะเลยล่ะ จะสอบใส่
บะรับมาเลย
เออ
โอ้ ต้องวางให้แม่นๆ เลยเนาะ
ให้เสมอรู
ถ้าวางบ่แม่นนี่เคลื่อนยากเลยเนาะ นี่เลยนี่ มันปิดหูไว้นี่ นี่ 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 หูนี่ นี่
ครับ บ่มีหยัง อันเดียว มันบ่ทันแห้ง เดี๋ยวเฮาใส่น็อตก่อน โอ้ย ตัวนี้ก็มีเว้ย จุ่มตัด นะไอ้
ระยะการแห้งนี่นานปานใด
ใช้เวลาประมาณ 10 นาที
โอ้ นึกว่าจะ 2 วัน
2 วันรถวิ่งได้
อีก 2 วันรถวิ่งได้ จอดมาแล้ว 3 วันนะครับ ประกอบเสร็จต้องรอให้กาวแห้งอีก 2 วัน เป็น 5 วัน
อ๋อ ลงหูหมูโก้น หมูสองขา
วางรถบ่
เข้าช่องกลางเลย กลับมาเร็ววันนี้ เอาทาแล้วคือบ่เอามือลูบก่อน
ต้องให้คนทางในจับ
อ๋อ โอ้ย หมดหลอดหนึ่งเลยเนี่ย ถ้าพลาดอีกแล่นซื้อใหม่นะ มันบ่แม่นสิได้ย้ายโรงงานมานี่เว้อ มาฮีดอ้อยอยู่นี่เลย ตาย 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 เจ้าของไฮ่นอนบ่หลับเลยนี่
นอนบ่หลับ ปลุกบ่ตื่น
เจ้าของไฮ่บอกว่าทีแรกไอ้ตัดเสร็จแล้วนี่รับเละเลยเนาะ 3 มื้อแล้ว อ้อยบ่ทันฮอดโรงงานอยู่
ผู้อื่นหนแล้ว นี่เป็นหัวหน้า
ชิวๆ เลยเนาะ
ชิว โอ้ ก็บ่บายเลย
แกะปิ้นลองหาเอาละอัดนั่นเนาะ ครับ
ไงครับ
เก้า
โอ้ ยกคนเดียวก็หนักเด้เนาะ
อ่างใหญ่กว่านี้ก็ยกมาแล้วครับ เนาะ อ่างหน่อยครับ อ่าง
อ่าง 10 ล้อ
บ่ อ่างอะ
โอ้ อ่างอยู่
อ่างใน
แถวๆ
อ่างใน
ในเมืองนะ
แม่น
ไปในกันตัว
นี่ก็
ไปนำกันนี่
ลงอ่าง นี่
อ่างนี่ลงได้วะนี่
เปิดอ่าง เป็นเราบ่ อันนั้นหมด
ใช้เวลาขัดน็อตจัก 5 นาทีเนาะ
ครับ
ถ่ายไอ้เติมน้ำมันเครื่องใส่ไปก็แล่นได้แล้ว โอ้ย ไปบ่ได้เลย เบรกอีกเนาะ
รอกาวเซ็ตตัว
ไม่เบรกอีกไง
ครับ
เบรกเหยียบบ่ลงเลย
ไปแบบบ่ใส่บ่
เนาะ เอาบ่แบบบ่มีเบรกไหม
อันตราย
นี่ครับ
กระจกแตกอยู่นั้นโรงงานหลายคัน บ่ฮู้ว่ามันไหลตามกันหรือว่าหยัง ว่ามันเคลื่อนดุ
โอ้ นั่น 10 ล้อคันนั้นเห็นบ่ ฝั่งประตูข้างซ้ายนะ อันนั้นก็ตู้คอนเทนเนอร์เลยนะ ไหลใส่
ยามกลางคืนก็มันแน่ก็บ่ได้หนุนล้อหนุนหยังนะ
ครับ
ครับ รถบ่มีเบรกนี่ อันตราย ผมเกือบคือกัน
โอ้ คันนั้นถ้าแม่นเป็นรถวัยรุ่นนะ บ่พอ 3 มื้อแล้ว มันกลับมาอยู่สภาพเก่าเนาะ
ครับ
แต่นี่แกบ่ได้สนใจเลย <laughs> มันยุบยังไงก็ยุบอยู่อย่างนั้นแหละ ถามว่าลุง ข้างนี้เป็นไรนี่ลุง อ๋อ ตู้คอนเทนเนอร์ไหลใส่ ลุงก็จอดอยู่เฉยๆ นี่ ไหลใส่เลยด้านข้างเลย แล้วลุงทำไงเหรอ ลุงก็ไม่รู้จะทำยังไง ลุง <laughs> ลุงก็เอาไปซ่อมนี่เหรอวะ <laughs> รถคันนั้นก็เป็นรถบริษัทไง
นี่คันนี้ก็รถบริษัท
<laughs> รถคันนั้นเป็นรถบริษัท ทีนี้ถ้าจะไปเรียกร้องอะไร มันก็ต้อง มันยาวแม่นบ่ล่ะ แกก็เลยซ่อมเองก็ได้ แกว่า จอดไว้ซื่อๆ ก็เสียตังค์
คันนี้มันก็เต็มรถ ใส่หลายได้อ้อย ใส่น้อยได้เงินครับ เถ้าแก่ดูไว้ก็เลยใส่ไม่หลาย
<laughs> มื้อนี้ได้ไปแท้แม่นบ่
ไปแท้
ถึงโรงงานแท้
วานโรงงานเสียเลยบ่ไป
ค่ำๆ ก็น่าสิแล้วแล้วเนาะ เบรกก็คือสิบ่โดนดอก
อะไรเนี่ย
โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ